อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
ครับขอ
สัมมา
เมตตาสวดอาราธนาท่านอาจารย์พระครูสุธีกิติวรยาน รองเจ้าคณะอำเภอเมืองขอนแก่นได้อ่านคำปราศรัยของแม่กองธรรมสนามหลวงในการสอบ
ท่านประธานอำนวยการ
ธรรม
กรรมการกำกับห้องสอบ และนักเรียนผู้เข้าสอบนักธรรมชั้นตรี
พนมมือพนมมือ
การสอบธรรมสนามหลวงในพุทธศักราช 2566 นี้ ตรงกับวันเป็นอเนกปริยาย พระมหาราชเจ้าพระองค์นั้นได้ทรงสร้างสรรค์บันดาลความเจริญวัฒนาให้ปรากฏแก่บ้านเมืองในทุกด้าน ทรงพระราชอุตสาหรณ์ยั่งยืนมาตราบเท่าทุกวันนี้ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชทุกพระองค์ จึงทรงรับเป็นพระราชธุระพระราชทานพระบรมราชโดยพร้อมเพรียงกันทั่วราชอาณาจักรและทั่วโลก การที่ท่านทั้งปวงได้มาจัดการสอบและการสอบในครั้งนี้ จึงเป็นอุดมฤกษ์และเป็นอุดมมงคลไม่ว่าท่านจะทุกท่านต่างกำลังทำหน้าที่ของคนไทยที่ดีและชาวพุทธที่ดี ผู้ภาคเพียรสืบสานพระบรมราชปณิธานแห่งพระบรมราชวงศ์จักรี ตลอดจนพระเป็นราชพลีเป็นสาธารณพลีเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที สมตามพระพุทธศาสนุสาสนีที่ว่าความกตัญญูกตเวทีราชูปถัมภกแห่งการสอบธรรมสนามหลวงเป็นอาทิ จงอำนวยผลมนุญผลให้ทุกท่าน เจริญงอกงามในพระสัทธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตลอดกาล
ท่านอาจารย์พระครูศรีสุทธิวัฒน์ เจ้าคณะอำเภอเมืองขอนแก่น ท่านพระเถรานุเถระที่ หลวงพี่ผู้เข้าสอบนักธรรมชั้นตรี ทุกๆรูป ตามที่ พวกเราทั้งหลาย ได้จบลงไปแล้วนั้น สาระสำคัญที่ ได้กองธรรมสนามหลวง ได้สำนักเรียน